โอ้ย โอ้ยละน้อง น้อย น้อง อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยหมดแต่ลำทางสันหันมาทางลองชวีชวนพี่น้องให้ไปเล่นเที่ยวอีสานแดนอีสานมีของคำจอมพระธรรมหลายบอนหาดพนมบนเฮานบนอบน้อมย่อมือนิ้วเจอสู่วันหากเป็นหาดพระเจ้าองค์เอกพระโคดมเป็นบรมคู่ศาสดาองค์ลำกัสสปะจอมเจ้าอรหันสาวกเอกนำมาที่พระเจ้ามาไว้เจอทินทานพระธาตุลำเม่นกระดูกหัวอกกัสสปะนำมาก่อวุลังฟังไว้ฝูงชาวไทยตอนนั้นพากันสมตื่นคนเป็นหมื่นสวยสางหอมโกว่าใหญ่สูงจิตใจยังมาดมุ่งสมปรารถนาคิดเป็นดีงามพระธาตุงามเหลือล้นคนทั้งหลายมาเฝ้าโมทนามากลมกราบเดินสำเพ็งเฮเต่าไปเขาห่วมฉลอง แล้วกับพวกพี่น้องสองฝั่งลาวไทยพากันมาทำบุญร่วมกันวันนี้ 2,000 ปีมาแล้วความชราปุ่นก็พอเอ้ยพอถาดพนมเจ้าสิลมใจเศร้ามนมองพวกพี่น้องชาวพุทธสลดใจน้ำตาไหลลงโหม โอ้ ยสู่คนสูญสิ้นพ่อปนินตันป่าหนังสือพิมพ์กะลงข่าววิทยุก็หักเบาคนเผาว่านางเหงาพ่อพระธาตุพระเจ้าหักบุญทลายลงให้กระทรงมงคิด ว่าป่านบักหอยไข่หัวใจให้ใจความรวมกันจนเป็นมูลหรือแผ่นดินสิเกิดบุญเมืองมานสิลมหลวงพวกพี่น้องน้ำตาลังลื่นไหลพระจอมไทยทรงยศด่วนมาดูหอมในคืนนั้นมีคนฝันแปลกประหลาดว่าพระธาตุสิลมลงสิ้นจะใส่ ดิน อันนี้ฝนกะลิ้นบ่เอื่อนวาลีลังลงไหลตกเป็นสายฝนลงอังโขงนาที่น้ำพวกหน้าทำหน้าหวยละอีน้องเต็มทงฝ่าขนองปงโปงฝ่าขนองปงปงเหนือไตอยู่บ่อเศร้าเทพเจ้าคือสีบอกขวงชนหากพนมเกิดมาดนสีมนพังเทมางใครมีวันใจนั่นสงสัยสักหน่อยคนนอนมิดก่อยจ่อยขึ้นนั่นกะบอติงตื่นหูเศร้าจังหูเมื่อผู้กันว่าลาชั้นจอมทั้งธาตุพนมพังลมคนละงมเฮห่องใจหมองบ่มีซืนหอดชาติอื่นแตกวุ่นวุ่นไปเยี่ยมเจอซองแนมธาตุนิธาตุพระเจ้าของกอดึกดำบรรคนพากันโศกาโศกสันพันมือเสียงมือคนให้โอ้ยโอ้ยน้ำตาดัง น้ำตาพังยาวๆสงสารเจ้านอพุทโธธาตุที่ตั้งโจโก2,000 กว่าปีไปมาเสียดายเด้นอธาตุพนมพังมวนและคนส่วนเฮาสร้างเมืองไทยจื่อได้บ่มาเด้อพวกพี่น้องมาแปลงสร้าง แม่นสงน้ำ มาเติมตัง แม่นสวยเด้อ แม่นสวยเด้อ โอ้ยละนาง